สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ รุ่นรถนะครับในค่าย Honda นั่นก็คือ New PCX ที่เป็นแบบ Sport Edition นะครับถือว่าเป็นตัว ใหม่นะฮะใหม่มันก็ว่าเพิ่มสีสันนะครับก็คือมาในรูปทรงของสีดำแล้วก็ตัดด้วยแดงนิดหนึ่งนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัว New PCX Sport Edition นะครับราคาเปิดตัวกันอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับ มาดูกันที่ลุคใหม่นั่นก็คือตัวของโลโก้นะครับถือว่าเป็นดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมนะครับโลโก้จะเป็นคำว่า PCX สีแดงนะฮะโครเมียมสะท้อนอีกขั้นของความเร้าใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ถือว่าออกแบบมาแบบสวยงามนะฮะในตัวโลโก้คำว่า PCX นี้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นยังเป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับ เร่งมันต้นกลางปลายนะครับเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับ สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ Honda นำมาใส่ในรุ่นตัว PCX หรือว่าจะเป็นรถออโตเมติก ทุกรุ่นของ Honda นะครับก็ยังเป็นเครื่อง อี เอส พี Plus นะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ว่าจะเป็นความแรงนะฮะความประหยัดต่างๆนั้นรวมอยู่ในตัวนี้เลยนะครับ ระบบเบรกนะฮะก็จะเป็นระบบ เอ บี เอส แล้วยังมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออมีทั้งดิสเบรกหน้าหลังนะครับพร้อมระบบตรวจจับการหมุนและควบคุมล้อหน้าและหลังให้เกิดความสัมพันธ์กันนะครับช่วยป้องกันการลื่นไถลและเสียการทรงตัวขณะขับขี่นะถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับไม่ให้ล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับในรถตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นี้ ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับก็เป็นดีไซน์แบบหรูหราอีกขั้นนะฮะถือว่าเท่เฉียบคมสไตล์ PCX นะครับมาพร้อมไฟหรี่และไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับก็ถือว่าสร้างความ สว่างชัดแล้วก็ เพิ่มความเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นส่วนไฟท้ายก็เช่นเดียวกันครับยังเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับไม่ว่าระบบไฟ หน้าไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวต่างๆยังเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีไฟตัวฉุกเฉินด้วยนะครับในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็ยังเป็นแผงหน้าปัดดิจิตอลดีไซน์ใหม่นะแสดงข้อมูลชัดเจนครบครันนะครับอาทิไม่ว่าจะเป็น สัญญาณในการ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะแล้วก็มาตรวัดความเร็วช่วยในการควบคุมการขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับระบบไฟ ฟังก์ชันก็ถือว่าครบครันอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวกุญแจนะฮะยังล้ำสมัยด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับและชุดควบคุมการทำงานที่สามารถสั่งการได้ง่ายเพียงท่านบิดสวิตช์นะครับพร้อมมีไฟ รอบ วงแหวนหรือว่ารอบหัวแก๊สนั้นเป็นสีน้ำเงินสะท้อนความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของที่ชาร์จแบตนะฮะยังช่วยตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับสำหรับท่านที่ มีโทรศัพท์มือถือนะฮะเดินทางไกลๆแล้วไฟแบตเตอรี่หมด ก็สามารถใช้ ตัวนี้ชาร์จไฟสำรองได้นะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับในช่องเก็บของด้านหน้านะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบาย ตัวตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือการใช้งานด้วย ที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับใต้เบาะที่เพิ่มความจุเป็น สามสิบ ลิตรนะฮะสามารถเก็บหมวกกันน็อก แบบเต็มใบได้นะครับแล้วก็เปิดเบาะค้างได้ใช้งานได้ง่ายนะครับเบาะจะไม่หล่นลงมานั่นเองนะครับนี่คือกล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ครับผม All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นี้นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับแล้วก็จะมีระบบของตัว จ่ายน้ำมันก็คือระบบหัวฉีดนะฮะความสูงนะครับ จากพื้นถึงเบาะนะฮะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตรด้วยกันนะครับความจุน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะกิโลกรัมนะฮะในส่วนของตัวล้อนะคือไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะขนาดยางนะครับล้อหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่อ่าแต่แล้วตัวยางหลังนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นั่นเองครับส่วนในการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงครับไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า นะฮะก็สามารถเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะทางช่องก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชมและติดตามด้วยดีเสมอมานะครับยังไงแล้วเป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเรา จะลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ